zhang jue หรือเตียวก๊กเป็นผู้ก่อตั้งกลุ่มกบฏโจรโพกผ้าเหลือง ครั้งหนึ่งเตียวก๊กเคยเข้าสอบชิงตำแหน่งขุนนางแต่ก็สอบไม่ได้ วันหนึ่งเตียวก๊กได้ขึ้นไปหายาบนภูเขา แล้วก็ได้พบกับผู้เฒ่าคนหนึ่ง ผู้เฒ่าคนนั้นได้เรียกเตียวก๊กเข้าไปในถ้ำและได้มอบคัมภีร์สามฉบับให้กับเตียวก๊ก คัมภีร์นั้นเรียกว่าไทแผงเยาสุด หรือหลักวิถีสันติสุข ท่านผู้เฒ่าได้บอกให้เตียวก๊กนำคัมภีร์นี้ไปช่วยเหลือคน แต่ถ้าหากว่าใช้ในทางที่ผิดจะต้องมีอันเป็นไปเตียวก๊กเมื่อได้คัมภีร์มาแล้วจึงตั้งใจศึกษามันทั้งวันทั้งคืนจนสามารถเรียกลมเรียกฝนได้ในปีคศหนึ่งแปดสี่เนี่ยก็เกิดโรคระบาดใหญ่เตียวก๊กได้ใช้เวทมนต์คาถาปัดเป่าโรคภัยให้หายไปและได้สอนมนต์ให้แก่ลูกศิษย์อีกด้วยนับวันศิษย์ของเตียวก๊กก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นชาวบ้านแปดแคว้นล้วนแต่ศรัทธากราบไหว้บูชาชื่อของเตียวก๊กกันทั่วฝ่ายเตียวก๊กก็คิดจะก่อกบฏล้มล้างสำนักราชวงศ์ฮั่นที่ทำให้แผ่นดินเกิดความทุกข์ยากเช่นการเก็บภาษีอย่างหนักการฉ้อราษฎร์บังหลวงภาวะข้าวยากหมากแพงและเกิดอุทกภัยซึ่งเป็นสัญญาณบอกว่าพระเจ้าเลนเต้เนี่ยได้สูญเสียอาณาแห่งสวรรค์ไปแล้วเตียวก๊กได้ใช้ให้ม้าอ้วนยี่ส่งสินบนไปให้ฮองสีขันทีเพื่อให้ฮองสีขันทีเนี่ยเป็นไส้ศึกอยู่ภายในราชสำนักฮั่นฝ่ายเตียวก๊กเมื่อกำหนดวันเวลาได้แล้วก็ได้ให้ตองจิ๋วเนี่ยส่งสารไปบอกฮองสีขันทีให้รู้ตัวแต่ตองจิ๋วกลับทรยศนะนำความไปบอกพระเจ้าเลนเต้เตียวก๊กเมื่อรู้ว่าความแตกก็รีบเร่งระดมพลทั้งวันทั้งคืนมีชาวบ้านเข้าร่วมเป็นจำนวนมากได้สถาปนาตัวเองเป็นขุนพลสวรรค์เตียวโป้เป็นขุนพลแผ่นดินเตียวเหลียงเป็นขุนพลมนุษย์ชาวบ้านที่เข้ากับเตียวก๊กต่างโพกผ้าเหลืองเป็นสัญลักษณ์ทุกคนเป็นคณะโจรที่เข้มแข็งและใหญ่โตมากกลุ่มกบฏโจรโพกผ้าเหลืองได้ทำการโจมตีและออกปล้นเมืองบริเวณทางเหนือของแม่น้ำเหลืองเตียวก๊กรบกับโลติดที่กงจงต่างฝ่ายต่างเข้ารบไม่แพ้ชนะกันแต่ต่อมาโลติดเนี่ยก็ได้ถูกราชสำนักฮั่นจับไปคุมขังนะเพราะว่าจูฮงขันทีได้มาขอสินบนจากโลติดซึ่งถ้าโลติดไม่ให้ก็จะไปฟ้องฮ่องเต้ว่าโลติดเนี่ยไม่มีใจรบพุ่งต่อมาเตียวก๊กก็สามารถรบเอาชนะตั๋งโต๊ะได้นะขณะที่กำลังไล่กวดตั๋งโต๊ะอยู่นั้นเล่าปี่ก็ได้มาช่วยตั๋งโต๊ะไว้ได้ทันเวลาและสุดท้ายเตียวก๊กก็ได้ถูกปราบโดยฮองฮูสงและศพของเตียวก๊กถูกเสียบประจานไว้ที่เมืองหลวงสวัสดีแล้วก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Copperhead Channel นะวันนี้ก็อยู่กับเตียวก๊กใน Patch หนึ่งจุดหก นะเตียวก๊กเป็นตัวละครที่ต้องซื้อ DLC Mandate of Heaven นะก็จะสามารถเล่นได้ในปี หนึ่งแปดสอง แค่ปีเดียวนะจุดเริ่มต้นก็อยู่บริเวณทางตอนเหนือของแม่น้ำเหลืองบริเวณนี้ความสามารถของฝ่ายเตียวก๊กนะนั่นก็คือซีลจริงๆสามพี่น้องเตียวเนี่ยก็จะเป็นซีลหมดเลยนะครับเพียงแต่ว่า buff อาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยของเตียวก๊กนั้นจะได้ค่า Fervor Fervor เนี่ยเดี๋ยวอธิบายให้ฟังอีกครั้งหนึ่งได้ค่า Fervor รายได้จากการค้าเพิ่มขึ้นฟื้นฟูทัพไวขึ้นแต้มซีลเนี่ยจะลดลงตลอดเวลานะแล้วก็สามพี่น้องเตียวเนี่ยก็จะใช้แต้มซีลร่วมกันด้วยแต้มซีลเนี่ยก็ได้จากการที่เราทำการต่อสู้นะอย่างเช่นโจมตีกองทัพ ก็จะได้เงินแล้วก็จะได้ค่า zeal มานะ การโจมตีเมืองก็จะได้รับค่า zeal เหมือนกันนะอีกอย่างนะการได้รับแต้ม zeal แบบพิเศษของฝ่ายเตียวก๊กเนี่ยจะได้จากการที่ฝั่งเตียวก๊กเนี่ยสูญเสียทหารนะ การยึดเมืองก็เปลี่ยนจาก Occupy ปกติเป็น Occupy and Aid Wounded เนี่ย ก็จะได้บวกค่า Faction Support หนึ่งร้อย การเติบโตประชากรบวก หนึ่งแสน แล้วก็เสบียงศึกบวก ห้า นะความสามารถพิเศษของฝ่ายเตียวก๊กอีกอย่างก็คือการ assignment นะ Teaching of Heaven นะน่าจะได้เฉพาะขุนพลสายสีม่วงทองนะสายสีม่วงทองนี่เขาเรียกเป็นสายเลยเนี่ย สาย Scholar นะก็คืออันนี้ Teaching of Heaven การเติบโตประชากรจะลดลง สองหมื่น นะวงเล็บเฉพาะในเขตเมืองที่ assignment เท่านั้นเนี่ยค่าการทูตกับฝ่ายฮั่นนะฝ่ายไหนก็ตามจะลดลง ยี่สิบห้า ก็คือฝ่ายฮั่นจะเกลียดขี้หน้าเรามากขึ้น การฟื้นฟูกองทัพของกองทัพเรานะครับทั้งในเขตและเขตใกล้เคียงเนี่ยจะบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายนะการฟื้นฟูกองทัพของพันธมิตรทั้งในเขตและเขตใกล้เคียงเนี่ยจะบวก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็หมายความว่าทัพของเตียวโป้เตียวเหลียงที่มาอยู่ในในเขตใกล้เคียงกับเมืองที่ assignment อยู่เนี่ยจะฟื้นฟูทัพไวขึ้น ทีนี้มาพูดถึงเรื่องของค่า fervor ที่แปะโป้งไว้เนี่ยค่า fervor นี่มันจะเป็นเหมือนค่า faction support นะครับ ก็คือการสนับสนุนของประชาชนที่เชื่อในกลุ่มกบฏโจรพกผ้าเหลืองนะค่านี้เนี่ยจะเป็นผลดีต่อฝ่ายผ้าเหลืองนะแต่ถ้าฝ่ายฮั่นมีค่า fervor เมื่อไหร่แล้วก็เตรียมตัวเกิดกบฏผ้าเหลืองได้เลย ความสามารถตัวละครเตียวก๊กนะครับ บวกค่า fervor สิบ แต้มสำหรับอาณาเขตใกล้เคียง แล้วก็เมืองที่เตียวก๊กอยู่ด้วย มี skill ข่มขวัญนะซึ่งจะช่วยลดค่าขวัญกำลังใจ unit ศัตรูได้ บวก สาม ขวัญกำลังใจเมื่อเตียวก๊กเป็นผู้นำหรือว่าเป็น Lord of Virtue อุปนิสัยของเตียวก๊กนะก็เป็นคนเงียบๆนะอุปนิสัยนี้ก็จะช่วยเพิ่มเกราะ ห้าเปอร์เซ็นต์สำหรับ unit ทหารของเตียวก๊กฟื้นฟูทัพไวขึ้น สามเปอร์เซ็นต์สำหรับกองทัพของเตียวก๊ก อุปนิสัยที่สองก็เป็นคนทะเยอทะยานนะก็จะมี debuff เพิ่มความต้องการในการอยากมีตำแหน่งสูงๆ เพิ่มความต้องการในการอยากมีเมืองเป็นของตัวเอง แล้วก็จะมี buff รายได้จากทุกช่องทางบวก ห้าเปอร์เซ็นต์วงเล็บเมื่อเตียวก๊กเป็นเจ้าเมือง อุปนิสัยที่สามก็เป็นคนมีเกียรตินะอุปนิสัยนี้ก็จะช่วยลดความต้องการในการอยากมีตำแหน่งสูงๆ ลดความต้องการในการอยากมีเมืองเป็นของตัวเอง มันขัดกันนะเนี่ยกับเมื่อกี้ <laughs> แล้วก็มี debuff อีกอย่างก็คือมีโอกาสถูกจับตัวง่ายขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ skill ของเตียวก๊กนะ Way of Great Peace ก็เป็น skill กดใช้นะ กดใช้แล้วเนี่ย unit รอบๆ ก็จะได้ buff บวก ยี่สิบห้า ขวัญกำลังใจเลย โอกาสในการบล็อกลูกธนูเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เพิ่มอัตราการหลบหลีกระยะประชิดอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ระยะ skill หนึ่งร้อย เมตร ส่งผล หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาที สามารถใช้ได้แค่ครั้งเดียวใน หนึ่ง fight skill ที่ สอง Lord of Heaven นะ ก็เป็น skill Passive Buff นะเขาบอกว่าถ้าหากว่าถูกฆ่าในสนามรบเนี่ย จะช่วยเพิ่มขวัญกำลังใจกับ unit รอบๆนะ เมื่อเตียวก๊กตายนะ จะช่วยเพิ่มค่าขวัญกำลังใจ ยี่สิบห้า ระยะ skill หนึ่งร้อย เมตร ส่งผล หกสิบ วินาที skill ที่ สาม Inspiring Surge ก็เป็น skill Passive Buff นะขุนพลที่อยู่ในระยะ skill นี้เนี่ย ก็จะช่วยลด cooldown ของ skill ให้เร็วขึ้นอีก สอง วินาที ระยะ skill ห้าสิบ เมตร ส่งผลตลอดเวลา ไอเทมของเตียวก๊กนะ ก็จะมี เกราะของเตียวก๊กนะ พลังป้องกัน สิบ บวกธาตุดิน ยี่สิบ เพิ่มค่าความภักดีของขุนพล ห้า แต้ม วงเล็บมีผลต่อทั้งฝ่าย อาวุธของเตียวก๊กนะก็จะเป็นคทานะ ความเร็วในการโจมตี สามสิบ พลังโจมตี เก้าร้อยแปดสิบห้า เจาะเกราะอีก หนึ่งร้อยเก้า นะ แล้วก็มี skill บวก ห้า Fervor สำหรับอาณาเขตที่ตัวละครนี้อยู่ สิ่งก่อสร้างพิเศษของฝ่ายเตียวก๊กนะก็คือ Healing ก็เหมือนสถานพยาบาลนะครับ สิ่งก่อสร้างนี้ก็จะช่วยเพิ่มค่า Enlightenment นะ Enlightenment นี่ก็จะเหมือนค่าบารมีของฝ่ายฮั่น ไว้ใช้อัพ rank ของฝ่ายเตียวก๊กนะ บวกค่า Fervor เพิ่มอัตราการเติบโตประชากร แล้วก็ช่วยเพิ่มค่าความสุขประชาชน unit พิเศษของฝ่ายเตียวก๊กนะ อย่างแรกก็เป็น Chosen of the Eight Immortal ก็จะเป็น unit ทหารราบประเภท Medium Halberd Infantry นะ เป็น unit ที่ค่อนข้างดีนะ พลังโจมตีพลังป้องกันถือว่าดีเลย และข้อเสียเขาบอกว่าเป็นกองทัพที่มีพลทหารน้อย ปกติทหารราบผมเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ แปดสิบ คนนะ แต่กองนี้มี สี่สิบ คน unit ต่อไปก็จะเป็นทหารม้า Messengers of Heaven นะ ก็เป็น unit ประเภท Light Sword Cavalry มี skill ข่มขวัญ มี skill ต้านทานความน่ากลัว มีความสามารถในการปัดป้องลูกธนูได้ต่อให้ตัวเองไม่มีโล่ ข้อเสียผมมองว่าพลังป้องกันเนี่ยน้อยไปหน่อย ถ้าเจอหอกก็อาจจะร่วงได้ง่ายๆนะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำข้อมูลของฝ่ายเตียวก๊กใน patch หนึ่งจุดหก นะ ถ้าหากว่ามีอะไรผิดพลาดประการใดก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยเจอกันใหม่ตัวละครหน้า สวัสดีครับผม